เอาละตามหาคุณยายนี่ไงคุณยายคุณยายผมมาแล้วผมมาเลย <laughs> เตะผมดิเฮ้ยเตะผมแล้ว <laughs> กระเด็นเลยเจอกันเลยคุณยายนี่คุณยายเจอของผมเลยปาใส่เลย <laughs> ปาใส่เลย
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าคุณยายอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นชื่อ map ให้ตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็มันจะเป็นเกมที่เหมือนคล้ายๆกับยุงนะครับ เกมยุงที่มันจะต้องหนีคุณยายนะครับ เกมอะไรอีสเตอร์เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมลองมาดูนะ ข้างบนเป็นสุขภาพของคุณยายนะครับผม ก็จะเอาหยิบของได้นะครับ หยิบของไปเหรอใช่ไหมคือผมเห็นมีคนหยิบของไปผมไม่แน่ใจว่ามันหยิบอะไรไปนะครับไม่มี item ใดๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมต้องไปอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับภารกิจของคุณ1/1อะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวผมไปตามหาคุณยายดีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะทำอะไรคุณยายได้บ้างโอ้คุณยายเตะเราได้เฮ้ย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 ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับคุณยาย ผมมาเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับโอเคผมต้องทำอะไรเนี่ยเข้าไปได้ป่ะเฮ้ยเข้ามาได้ด้วยเว้ยเฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจนะครับอ๋อผมต้องตามหากุญแจกุญแจอยู่ไหนอ่ะน้องๆผมจะหาเจอปะเนี่ย ก็มีคนเปิดไปแล้วนะ สุขภาพของคุณยายนะครับ ผมตามหากุญแจดีกว่านะครับ เฮ้ยได้ปะ นั่นหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ยกูเจอกุญแจแล้วไอ้น้อง ไม่มีใครเห็นเลยอ่ะกุญแจ ก็เก็บมาแล้วใช่ไหมเอ้ายังไม่เก็บเหรอ อ๋อ โอ้โหคลิกเพื่อตอบโต้ปัดซบ เดี๋ยวหากุญแจก่อนนะครับ น่าจะเป็นภารกิจที่ เราทำได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพื่อหยิบไข่อีสเตอร์หยิบมาทำไมวะ อ๋อ ปาใส่คุณยาย คุณยาย <laughs> เดี๋ยวผมขอเก็บกุญแจดีกว่านะครับ มันอ๋อ คุณยายอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อนนะ อุ้ยได้อะไร ลงน้ำได้ปะไม่ได้นะครับ ลงน้ำไม่ได้นะครับ โอเคโอเคมันลงตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราไปลงที่อื่นได้นะครับ ลงตรงนี้เลย จากคลิปที่แล้วก็นั่นแหละคลิปแมวใช่ไหมที่ลงไปก็นั่นแหละฮะ มีปัญหาทางด้านเสียงนะครับตอนนี้ก็แก้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามนั่นแหละฮะ กดแชร์ไปด้วยนะครับถ้าเกิดอยากให้คนดูคลิปผมหรือว่ามันสนุกแค่ไหนเม้นบอกข้างล่างได้นะครับ เพื่อความผมจะได้รู้ว่าทุกคนแบบ คิดเห็นยังไงกับเกมนะครับหรือว่าการเล่นของผมนะครับผมนะ ตอนนี้ผมขอ ตามหาคุณยายก่อนนะครับคุณยายอยู่ในเขาวงกต ใช่หรือไม่ ผมต้องไปทำร้ายคุณยายใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นพฤติกรรมที่ทำในเกมเท่านั้นนะครับอย่าไปทำข้างนอกในชีวิตจริงนะ น้องๆพี่ขอบอกไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอออกดีกว่ามันไม่ไหวจริงๆนะ คุณยายอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ใหญ่มาก <laughs> มีหลายที่เลยใช่จริง แบบนี้ใหญ่จริงผมว่าคุณยายอยู่ในนั้นอะถ้าให้หาคุณยายผมนอนบ้านดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย แบบใหญ่เกินไอ้น้องผมว่าอยู่ข้างในนั้นอะ งั้นเดี๋ยวผมเข้าเขาวงกตดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับแล้วก็ไปลุ้นนั่นไงนั่นไงผมคิดว่าใช่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในดีกว่า จะได้อันนี้ไป ไม่มีไอเทมใดๆเลยโอ้ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่มีไอเทมอะไรเลยผมก็จะถือของเข้าไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ทำร้ายคุณยายนะครับ โอเค อ๋อลืมบอกไปผมปิดเสียงนี่หว่าผมก็จะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่า <laughs> ผมปิดเสียงมันโอ้โหไม่น่าเดินตามยายนี่เลย เด็กนี่นี่ ไปเดินตามแม่งแล้ว อ้าว ปัดซบ จะเดินวนทำไมล่ะไปทางนี้น้องที่จำได้ เดินแยกกับมึงดีกว่า เฮียคุณยายอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว ทำไปเล่นไปคุณผู้ชมมาเดินออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยเนี่ย ผมเดินมาออกคนละทางวะเนี่ย เอา คุณยายไปไหนอะ อ่ะ อ่ะ ทำเล่นไปผมหาไม่เจอ เขาไปไหนวะ เขาไปไหนกันวะเนี่ย แล้วกูเข้าไปข้างในไปเพื่ออะไรเนี่ย ผมไปเปิดกล่องเล่นดีกว่า ไม่ทำแล้วภารกิจอะหาไม่เจอนะครับตอนแรกยังเจออยู่เลยปะ อะไรวะ นิชาเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ที่คุยกับคนอื่นอยู่ เขาวงกต โอเค อ้าว จะบอกว่าคุณยายชนะ แม่งเล่นเข้าไปอยู่ในเขาวงกต บ้าจริงๆ เอาใหม่นะครับ อยู่ในเขาวงกตได้ยังไงเอาใหม่เลย แม่งอย่างโกง อยู่ในเขาวงกตเสย เออเอาที่มันเล็กๆดีกว่า เอา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราเป็นอะ เอ้า เฮ้ยเอ๋ยเราเป็นคุณยาย แต่คุณยายต้องหลบเด็กๆใช่ไหม โอ้โหวิ่งไม่ได้ด้วย คุณยายที่นี่วิ่งไม่ได้นะครับ เอ้ยไม่เป็นไรนะครับเดินไปข้างในแล้วกัน <laughs> เฮ้ยมันเอาของขว้างคุณยายแล้ว กด F โอ้ยโอ้โหเด็กเชี่ย เด็กเชี่ยนี่ เชี่ยนี่นะครับ ไม่รู้แหละเราทำภารกิจของคุณยายนะครับ ระหว่างที่เราล้มก็ทำภารกิจได้อุ้ย เชี่ยเอ้ยกูโดนเต็มๆเลย เป็นไงแล้ว เตะให้หมดเลยเตะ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 โอ้ยโอ้ย ไม่เอา โอ้โอ้โหมีดโอ้โหมีดเลยเหรอ อันตรายอันตราย อันตรายนะ เรียบร้อยไอ้น้องรดน้ำต้นไม้หรือ วู้ฮู้ <laughs> เฮ้ย <laughs> ไม่รอดหรอกไอ้น้อง มันวิ่งยังไงวะเนี่ยเฮ้ยกู อ๋อ กด spacebar วิ่งนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมอย่าลืม เราเอาของขว้างได้ปะเนี่ย ไม่ได้นะครับหยิบไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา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  ไอ้น้องไอ้น้องเข้ามาเข้ามาไอ้น้อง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 เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามาเด้เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ เฮ้ย สนุกดีว่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยโดนไปดิ ภารกิจของคุณยายนะครับต้องเสร็จนะครับโอ้โหภารกิจก็เยอะเกินนะครับ โอ้โหเยอะไปนะครับโอ้โหคนแม่งเต็มเลย โอ้โหคนตรงนี้มันเต็มเลยครับ <laughs> พูดไปกูต้องได้เป็นได้วะตั้งแต่ยุงละ รอบยุงก็ทีนึงละ คนไล่แม่งก็ง่ายเกินนะครับ คนไล่มันก็ง่ายไป แล้วเลือกพอเป็นเลือกสถานที่อย่างนี้แม่งมาเลือกเรา เราดันไม่เป็น ทีเมื่อกี้อย่างยากเลย แม่ง <laughs> ทำภารกิจเราไปดีกว่าเราไม่สนละ เข้าห้องละ <laughs> เข้าห้องดีกว่านะครับไอเด็กๆทั้งหลายก็ทำลายเราก็ได้แค่นี้แหละ เลือดยายค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างถึกเลยแหละ โอ้ผมเข้าไปก่อน โอ้มี6จุดเลยเหรอ เฮ้ยเหลือแค่2อัน ไอ้ดอง ตรงนี้ใช่ไหม ลุ้นดิ เรียบร้อยภารกิจของงานสำเร็จ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยภารกิจสำเร็จสิครับน้องๆ เอ้ย แพ้ไปดีแพ้ไปดี <laughs> แพ้ไปดีน้องแพ้ไปดี โธ่ เปิดรับรางวัลครับ รางวัล ร้อยได้รับรางวัลแล้วนะครับ ว่าต้องเป็นกู เวอร์ไม่ใช่หรอกมั้ง เอมันในบัส เยี่ยม เฮ้ยรู้ได้ไงวะ เก่งจัดนะครับ โอ้โหไงไปดูอะไร ไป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 ทำร้ายคุณยายได้เลย อุ้ย เรียบร้อยเสร็จกู โอ้แรงมากนะครับเวลาโดนเตะ แล้วตัวนี้วิ่งไงเฮีย อ้าว อ๋อ power มันคือการโอเค ปลดล็อกกัน แม่งเล่นปลดล็อกไปซะละกล่องอะ บ้าเอ้ย ทำลายคุณยายให้เลือดลดนะครับเอาให้เลือดลดเลย นี่ใช้กุญแจ3อันเลยเหรอกูไม่เอาดีกว่ากุญแจมันเยอะไปมั้งไอ้น้อง เมื่อกี้ขว้างแล้วแม่งไม่โดน บ้าใช่ไหม กำจัดคุณยายให้ได้นะครับ เออ โดนไหมวะ โดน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  เออคุณยายนิ่งไปแล้วนะครับเอ้ยอย่าโยนมั่วดิ นี่มันเก็บไม่ได้ อีสเตอร์มาแล้วกัน ชอบเลือก map นี้กันวะ ไอ้พวกเด็กพวกนี้นี่ map นี้มันสนุกตรงไหนเนี่ย แม่งเดี๋ยวเดินเข้าเขาวงกตไปละ นั่นไงเตรียมเดินเข้าแล้วนะ เนี่ยเตรียมเดินแล้ว เป็นไง แล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยเขาวงกตอีกแก Oh my gosh Oh my goodness Oh my goodness โอ้โอ้โอ้ โอ้ อู้อู้อู้ แปลงทาสีหรือ ไอ้น้อง น้อง ไอ้น้องมานี่น้อง มันต้องหลบมุมแน่นอนนะครับ อุ๊ยเหี้ย <laughs> เรียบร้อยกูโดนอยู่คนเดียว เฮ้ย ไม่เข้ามากันหน่อยหรือ ยายหลบผมไปได้แล้วนะครับผมหลุดจากสายตาแล้วนะครับ เอาละ ต้องระวังทามมุมให้ดีนะครับ เพราะว่า ตรงที่มีอีสเตอร์อะผมว่า คุณยายต้องเดินไปนะครับ หยิบมีดมาก่อนเลย <laughs> อันตรายนะครับ มีดในชีวิตจริงห้ามใช้นะครับ ในเกมใช้ได้ ในเกมใช้ได้ ในชีวิตจริงอย่านะครับ อย่าได้ลอง อะไรวะ กูอุตส่าห์เล่น โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย คงอยู่ในนี้แน่ๆเลยวะ ผมว่าอยู่ในนี้ คือไม่อยู่ตรงนี้ก็ข้างนอกอะถ้าให้เดา โอ้ มันน่าจะอยู่ข้างนอกวะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า อ๋อ ลืมไปเราไม่ได้ยินเสียง แต่คุณยายก็มีภารกิจของเขานะครับ เราไม่เคยเล่นเป็นคุณยายในแบบนี้ด้วยเนาะ เราเลยไม่รู้ว่า คุณยายเขาไปซ่อนที่ไหนนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ ไอ้พวก มีดนะครับ เรามีแล้ว นี่แหละ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เลือดลดตลอดเวลา แสดงว่าอยู่ข้างนอก กว้างมาก อันนี้ยอมรับเลยว่าแมปกว้างจริงนะครับ อันนี้ผมบอกให้นะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายตอนนี้ภารกิจเสร็จหรือยังนะครับ เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ ทำไมคนมันก็หายไปด้วยวะเนี่ย คน ไม่อยู่กันเหรอวะ หรืออยู่ฝั่งโน้นเหรอ เออ แบบนี้มันงงจริงนะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะไม่เคย น้องๆอาจจะไม่เคยเล่น หรืออาจจะเคยเล่นแล้วแบบนี้นะครับ แต่พี่ว่ามันเล่นไม่ค่อยสนุกแบบนี้ โอ้โห ด่านนี้เล่นยากจริงนะครับ เพราะมันหาคุณยายไม่เจอ หายด้วยเนี่ย พวกเด็กๆอ่ะ พวกเด็กๆกี้ๆก็หายไปด้วยนะครับ คุณยายมีภารกิจ 11 อย่าง มันก็ทำภารกิจเรื่อยๆนะ คุณยาย ว่าอยู่ในเขาวงกตแน่เลย หรือว่าเขาวงกตมีอะไรให้ทำวะ ไม่มีอะไรให้ทำ มันลดลงเรื่อยๆอ่ะ คุณยายเธออยู่แถวนี้ดิ อันนั้นไง เห็นคนละ เห็นคนละ เดี๋ยวอยู่ในเขาวงกตนะครับ ที่สุดท้ายของคุณยายที่ต้องทำภารกิจ ผมว่าใช่ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันจะไปอยู่ไกลกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเมื่อกี้มันก็อยู่แถวๆนี้ถูกปะ มันต้องออกมาข้างนอกแน่นอน มันขว้างกันเล่นนี่หว่า พอเป็นแบบเนี้ยมันเล่นยากนะครับ เออว่ะ มันหาไม่เจอเหมือนกัน ปัญหาคือมันอยู่ไหนวะ ข้างหลังมันอ๋อถ้าเกิดเข้าจากข้างหลังได้ปะ ผมว่าได้ลองดูไหม งั้นผมเข้าจากข้างหลังดูนะครับ เชี่ยคุณยายอยู่ไหนวะ โอ้โห map นี้มันยากเกินไปปะวะ เชี่ยใครเป็นเลือกนักหนาวะ map เนี้ยถามจริงดิไปก็ถามมาสักพักแล้วหาไม่เจอแล้วกันถือว่าแบบนี้ก็ยกให้ไปนะครับผมก็คงไม่เล่นแล้วค่อยมาเล่นกันอีกทีตาใหม่นะครับหรือไม่ก็เกมนี้อาจจะต้องมาเล่นกับทุกคนเนาะโอเคเราผมทำคอมดีกว่านี้แล้วผมจะมาไลฟ์สดเล่นกับทุกคนนะครับเสาร์อาทิตย์ช่วงกลางวันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี้นะที่จะไลฟ์ช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ไม่รู้เสาร์อาทิตย์ไหนเดี๋ยวจะมาบอกก่อนนะโอเคเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's